กินกันกับเตนิว Special EP by เจริญอาหารกับเป๊ปซี่
กินกันกับเตนิว Special นะครับเจริญอาหารกับเป๊ปซี่เรากินอาหารกันไปแล้วตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปเซอร์ไพรส์ผู้โชคดีกันครับผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับใครที่เป็นผู้โชคดีวันนี้รับรองเนี่ยฟินแน่นอนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราบุกไปครบทีมเลยทั้งเตนิวพี่เจนนี่พี่บุ๊คโกะครับ
ใช่ไปที่บ้านไปส่งให้เขาเลยเพราะว่าตอนนี้ทางทีมงานเนี่ยได้จับฉลากนะครับผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของโต๊ะเจริญอาหารสัปดาห์ที่ 1 ยกทะเลไทยมาไว้ที่โต๊ะจากการสั่งอาหารที่ร่วมแคมเปญเจริญอาหารกับเป๊ปซี่นะครับ ผ่านทาง GrabFood นั่นเองครับซึ่งวันนี้ครับเราจะไปมอบรางวัลให้พวกเขานะครับถึงที่
บอกเลยนะคะว่าเพื่อนๆที่ร่วมแคมเปญเนี้ยห้ามพลาดนะคะอย่าหนีไปไหนนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดความฟินกันเนาะเพราะว่าพวกเราจะบุกไปถึงที่แน่นอน
ใช่แล้วตอนนี้นะพวกเราก็ครบแล้วเรียบร้อยเรามารอลุ้นดีกว่าว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้โชคดีตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
จริงครับพี่เจนแล้วผิดนะเมื่อกี้ต้องเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยกลับรถลงไปกลับรถให้หน่อย
งั้นพวกเราไปดูกันเลย
ถึงแล้วครับผมคอนโดของผู้โชคดีครับ
งั้นเราฮัลโหลสักนิดนะ
โทรหาเลย
เต้นเปิดพิธีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ต้องหรอกเราถึง
ไม่ต้องโอเคงั้นโทรเลย
ฝ่าฝนมานะ
ถูกต้องมา
เนี่ยอาหารกำลังร้อน
เขาหิวแล้วเขาหิวแล้ว
โอเคแป๊บนึงครับ 5
โอ้ยก็บอกให้ save เบอร์ไว้
4สวัสดีครับคุณออยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะอุ้ยตายแล้ว
โทรมาเฉยๆครับไม่มีอะไร
ไม่ใช่ครับผมมาส่งโต๊ะเจริญอาหารสัปดาห์ที่1ครับผมยกทะเลไทยมาไว้ที่โต๊ะครับ
นานไหมเขาก็จะลงมาถึง
ต้องแบกโต๊ะลงมาด้วย รอได้
โอเครีบลงมานะคะตอนนี้เรายามเริ่มมองหน้าเราอะค่ะ
ครับเจอกันครับผมนี่ครับ
อุ้ยแต่ละแม่
ยังไง
ทายไหมว่าเขาผมสั้นหรือผมยาว
บ่าว่าประมาณนี้
ผมว่าผมยาวป่า
บ่า
หนูว่าเขารวบผมแบบหนู
อ๋อเป็นสาวคอนโด
พี่คิดว่าเขาน่าจะทำเป็นดังโง่ลงมาเพราะเพิ่งตื่นแน่
คือได้ค่าตัวของอีกคนไปเลย
เขาใส่ชุดขาวเขาใส่ชุดขาว
เขาใส่ชุดขาวมัดผมมามัดผมใส่แมสชัวใส่แมสชัวเป็นผู้หญิงอายุประมาณไม่เกิน30เป็นผิวยาวๆลงมาอย่างนี้เลย
จีนกางเกงยีน
ลงมา
มายัง
แล้วนี่ไง
มาเจอของ
สวัสดีค่ะคุณออยปะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณออยคุณออยที่สั่งอาหารจากหมวดเป๊ปซี่เจริญอาหารหรือเปล่าคะ ว้าวคุณออยจะได้ถูกมัดผม
มาเลยครับสั่งถูกต้องแบบนี้นะครับก็รับไปเลยโต๊ะเจริญอาหารกับเป๊ปซี่นะครับเซ็ตยกทะเลไทยมาไว้ที่โต๊ะ
รับไปเลยค่ะ
วันนี้เป๊ปซี่นะครับใจดีมาส่งให้ถึงที่เลย
เลยนะคะนี่มีพิซซ่าอีกหนึ่งกล่องร้อนๆอร่อยอร่อยเลยค่ะ
และไม่ใช่แค่อาหารนะครับ วันนี้เรายังมีเป๊ปซี่มามอบให้ด้วยครับเพราะเป๊ปซี่เนี่ยยิ่งกินคู่กับอาหารไทยยิ่งเพิ่มอรรถรสในการกินครับทำให้เราเจริญอาหารมากยิ่งขึ้นครับผม
นี่ เอาไปทานด้วยเลยนะคะ
อยากรู้ถามความรู้สึกหน่อย ฝนตกแล้วรู้สึกยังไงอ่ะ
ถามว่าเขาเซอร์ไพรส์ไหมสิที่เรามาเจอเขาว่า
รู้สึกยังไงที่แบบพวกเรามาเซอร์ไพรส์ถึงที่เลยครับ
ตื่นเต้นมากค่ะไม่คิดว่าแบบจะได้เป็นผู้โชคดีจริงๆค่ะ
นี่คือตื่นเต้นแล้ว
เขากำลังช็อกอยู่ไงเห็นเราสี่คนเขาก็ช็อกเป็นธรรมดา
มีสวดมนต์ไหมมีสวดมนต์ไหมว่าจะต้องได้
ก็แอบหวังอยู่ค่ะแบบขอเป็นผู้โชคดีไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้
สวดที่ไหนสวดที่ไหนยังไง
สวดที่ห้อง
ไม่ต้องขึ้นไปห้องเขา
ความฟินแบบนี้นะครับบอกเลยว่ามีเฉพาะที่เป๊ปซี่เท่านั้นนะครับเพราะเป๊ปซี่กินกับอะไรก็อร่อยครับ
ใครอยากฟินเป็นผู้โชคดีวันนี้นะคะห้ามพลาดเลยเพราะคุณมีโอกาสเป็นผู้โชคดีคนต่อไปค่ะ
เพราะว่าเป๊ปซี่นะครับผมไม่ได้แจกแค่โต๊ะเจริญอาหารโต๊ะนี้โต๊ะเดียวนะครับแต่แจกมากถึง 96 โต๊ะนะครับรวมมูลค่ากว่า 160,000 บาทครับผม
ย้ำเลยนะคะง่ายๆเพียงสั่งอาหารที่ร่วมแคมเปญเจริญอาหารกับเป๊ปซี่ผ่าน Grab Food พร้อมใส่รหัส Pepsi Food ก็ได้ลุ้นกินฟรีทันที
สำหรับวันนี้นะครับเตนิวพี่เจนนี่และพี่บุ๊คโกะแล้วก็คุณออยนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินกันกับเตนิว Special EP by เจริญอาหารกับเป๊ปซี่